มาของหมู่เพิ่นจนว่าฟื้นไปจนหมดมิดก็มีกำลังสิดับก็มี ก็ถือว่าพี่น้องคือทอดพอคือทอดแม่เพิ่นว่าส่งเขาส่งน้ำมา ครับ มันเป็นนิทานมาตั้งแต่โบราณโบราณ แต่พอแต่แม่ วิญญาณที่บ่ได้ไปพุทธไปเกิดเพิ่นว่า อาศัยขอเขาอยู่เขากินตัววิญญาณผู้อันประเสริฐเลิศนั่นก็เพิ่นก็ไปพุทธไปเกิด แล้วตัววิญญาณที่ยังเป็นกรรมเป็นเวร ว่าท่านได้ไปพุทธไปเกิดอยู่น้ำหัวน้ำสวน นั่นเพิ่นก็ ล่อท่าแต่บุญเขาสา บ่มีผู้ยากที่โกโหติกาส่งส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ เอาจังค่อยจะพากันคิดเฮ็ดว่าปีหนึ่งมีหนเดียวปีหนึ่งมีวันเดียว เฮ็ดข้าวสากไปให้พ่อให้แม่ รักษาประเพณีรักษา การนี้ไว้ แต่ว่าผิดแน่อีกวันหนึ่งในบ้าน แทบทุกครัวเรือนแต่ผู้ชายนี่เพิ่นยางโยโยกมาก ปากกระเด็น นี่มีแต่แม่บ้านมามีแต่แม่ ที่ไปกับมาน้ำกันหลายหลายคน ครับ ผู้สอนนอนไส้ผมสังเกตเบิ่ง บว่าตะบ้านเฮาในบ้านอื่นคือกันตามที่ผมไปมาผู้ยิ่งหลายกว่าผู้ชาย ครับ แต่ผู้ยิ่งมากก็ได้บุญคือกันแต่ว่าตั้งพอไส้อยากให้มาเป็น ครับ นี่แหละเพิ่นจังว่า ผู้ยิ่งหลายผู้ชายหน่อย ครับ ประชากรก็คือกัน เอาซี่ซ่องใส่ซี่ซ่องแต่มีป่าใส่ซ่องเดียวสิอันนี้ เพิ่นอยากเบิ่นบ่ฮู้ว่าอันนี้ละมีซ่องบ่ ปากกาเฮาเบิ่นอยู่ในหน้ารถ
หากินน้ำของเก่า